ส่วนถัดไปจะเป็นครึ่งหลังที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอจาก iPad แป๊บหนึ่ง ขึ้นไหมอ่ะมาละ ก็ อันนี้เนี่ยคราวที่แล้วเราพูด อะไรนะโม้เรื่องการสร้างคลังคำศัพท์ในหัวไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่ะเอาอันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เราบอกว่า เทคนิคมันมีอะไรบ้างใช่ไหม ทบทวนแบบเร็วๆก็คือ เราต้องเข้าใจว่าสมองเราอะทำงานในลักษณะของการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เราจะรับข้อมูลใหม่ได้ก็ต้องมีฐานข้อมูลเก่าที่มันมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงกับข้อมูลใหม่นะครับ นะระบบการจำระบบการเรียนรู้เนี่ย สมองเราทำงานแบบนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนเด็กๆเราก็เลยต้องแบบ จำนู่นจำนี่เรียนสารพัดวิชาที่เรางงๆว่าเรียนทำไมอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆทุกอย่างอ่ะมันเป็นฐาน มันเป็นการปูฐานความรู้เอาไว้ในสมองเราแหละแล้วเดี๋ยวเวลาเราเรียนรู้อะไรที่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอ่ะ มันก็ต้องอาศัยการเชื่อมโยงกับไอ้ข้อมูลเก่าที่เรามี เพราะฉะนั้นตอนเด็กๆอ่ะถ้าเราไม่ท่องจำหรือว่ายัดข้อมูลเข้าไปก่อนมันก็ไม่รู้จะเอา ข้อมูลอะไรในสมองเราไปเชื่อมกับของใหม่นึกออกไหมมันก็จะไม่มีข้อมูลในการไปเรียนรู้ของใหม่ๆนะครับ อ่ะทีนี้ เราก็มาพูดถึงว่าเรามี5เทคนิคใช่ไหมที่ ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะก็คือเหมือนเดิมอ่ะออกตัวเหมือนเดิมว่า อันนี้มันเป็นเทคนิค ที่ผมพูดโดยอิงกับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่แบบไปหัดภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับ สิ่งที่คุณอาจจะไปพบในตำราของคนสอนภาษาอังกฤษมืออาชีพ ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อันแรกก็จะเป็นเรื่องคำเหมือนใช่ไหมก็คือ เราก็พยายามนึกว่า คำที่มีความหมายเดียวกันหรือความหมายในทำนองเดียวกันน่ะ มัน มีคำอะไรบ้างเราก็จะจำมันเป็นชุดๆนะครับอันนี้คือคำเหมือนหรือว่าคำซินโนนีมนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งก็เป็นคำตรงข้ามใช่ไหม คำนี้มีความหมายอย่างนี้อีกคำหนึ่งตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของว่าคำเดียวกัน แต่พอมันผันรูปเป็น verb เป็นนามเป็น adjective adverb อย่างเงี้ย มันหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันมีความหมายหรือมีเซนส์ที่มันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเทคนิคที่3นะครับ เทคนิคที่4คือเรื่องรากศัพท์นะครับ อันนี้สนุกเนาะ แล้วเอาจริงๆเนี่ย พอโตขึ้นมาคือด้วยความที่ ส่วนตัวผมชอบ ชอบเรื่องภาษาใช่ไหม เรามาพบตอนโตว่าจริงๆแล้วอ่ะ อย่างวิชาชีวะที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องท่องจำอะไรแล้วแบบเราก็เลยไม่อยากเรียนหมออะไรนะคือมันเป็นความคิดต่อเนื่องกันมาที่คนสมัยก่อนเขาพูดกันนะ แล้วเราก็ไม่ได้มีสมองอะไรซับซ้อนขนาดคิดว่าแล้วทำไมมัน แค่ไม่อยากท่องชีวะก็เลยทำให้กูไม่ต้องเป็นหมออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องพวกนั้นเราก็คิดแค่นั้นแหละ ว่าอ๋อเดี๋ยวเรียนหมอต้องท่องจำชีวะไว้ขี้เกียจท่องจำไว้ เราเอาสมองไปคิดดีกว่างั้นเรียนวิศวะอะไรเงี้ยนะครับคือเหตุผลพวกนี้มันเหตุผลไร้สาระแหละแต่ย้อนกลับมาคือ พอเราไปเรียนภาษาอังกฤษเยอะขึ้นเยอะขึ้นรู้จักรากศัพท์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยปรากฏว่าพอย้อนไปดูชีวะนะ ปรากฏว่าถ้าคุณชอบภาษาละตินชอบรู้ว่ารากศัพท์มันมาจากคำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะเรียนชีวะสนุกมากนะครับเพราะว่าชีวะมันก็ ศัพท์ที่ใช้เรียกพวก เชื้อโรคพวกพืชพวกสัตว์อะไรทั้งหลายเนี่ย รากศัพท์มันมาจากละตินหมดแหละ แล้วถ้าคุณมีพื้นฐานภาษาละตินดีนะภาษาอังกฤษคุณก็จะดีตามเพราะว่าคุณถอยไปหารากศัพท์ได้ แล้วพอคุณพอรู้รากศัพท์ละตินนะคุณก็จะไปเรียนภาษาสเปนได้นึกออกไหม แล้วภาษาสเปนเนี่ย มันจะทำให้คุณไปเข้าใจภาษาฝรั่งเศสกับอิตาลีต่อไปได้อีกอะไรเงี้ยนะครับโปรตุเกสอีกนะครับมันเป็นภาษาตระกูลเดียวกันน่ะ รากศัพท์มาจากละตินแบบ ค่อนข้างจัดเลยแหละ ผมไม่รู้คุณเคยได้ยินเปล่าอะว่า อย่างคน ฝรั่งเศสอิตาลีสเปนโปรตุเกสเนี่ย ถ้าต่างคนต่างพูดภาษาตัวเองอ่ะมันจะพอฟังกันออก นึกออกไหมเหมือนเรากับ ประเทศลาวอ่ะสปป.ลาวเนี่ยต่างคนต่างพูดภาษาตัวเองอ่ะเราฟังกันออก นึกออกไหมเพราะว่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณแบบ ถอยไปพูดถอยไปเรียนรู้เรื่องรากศัพท์นะครับ แล้วก็ ไปหัดภาษาสเปนเนี่ยคุณก็จะหัดได้ง่ายขึ้น แล้วพอคุณได้สเปนนะคุณก็สบาย เพราะว่าไปได้อีกหลายที่ทั่วโลกเลยนะครับ ในอเมริกานี่สองภาษานะอังกฤษกับสเปนนะครับเพราะว่า มันจะมีคนจากเม็กซิโกหรือว่าคนจากอเมริกากลางอเมริกาใต้อพยพไปอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าไปเที่ยวยุโรปอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาสเปนมันก็ อาจจะพอฟังอิตาลีกับฝรั่งเศสรู้เรื่องด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปอ่ะนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับถ้ารู้รากศัพท์เราก็จะจำศัพท์ได้มากขึ้นหรือว่า เดาคำศัพท์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ etymology นะครับ คือถ้าเรารู้เรื่องราวของ คำศัพท์ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะจำความหมายของมันได้ ดีขึ้นนึกออกไหม เพราะว่าความลับจริงๆมันก็มาจากเรื่องสมองอีกแหละว่าสมองมันทำงานด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลใช่ไหม ถ้าคุณรู้เรื่องราวคือเราจำ นิทานจำเรื่องเล่าจำ เนื้อเพลงอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่าเพราะมันเชื่อมโยงกันนะนึกออกไหมครับงั้นถ้าเรารู้เรื่องราวหรือสตอรี่ของคำอย่างเงี้ยเราก็จะจำความหมายของมันได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น5เทคนิค แล้วตอนท้ายผมก็จะพูดเรื่องอื่นๆด้วย อันนี้สำหรับผมนะ เป็นเรื่องแบบสำคัญมากเลยแหละ ผมไม่แน่ใจว่าเรามองเห็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้ดูว่าไอ้การที่เราจำความหมายของคำในลักษณะแบบ ไม่เป็นความหมายตายตัวแต่ว่าให้รู้สึกถึงมันนะว่าคำนี้มันเป็นโทนดีโทนร้ายอะไรแบบนี้นะครับ จะทำให้เรา จำคำศัพท์ได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ เวลาเราถอดความจากสิ่งที่เราอ่านหรือสิ่งที่เราฟังอ่ะจะทำได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผม รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่พยายามจำคำศัพท์ ไอ้ความหมายของคำให้มันเป็นความหมายตายตัวเนี่ยเราจำให้มันแบบอย่างเงี้ยเบลอๆอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าให้รู้สึกถึงมันว่ามัน ประมาณไหนอย่างเงี้ย เราจะถอดความได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือเทคนิคหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เป็นเทคนิค เรียกว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาของผมนะครับ ก็คือ ตอนที่ผมตะบี้ตะบันฝึกภาษาอังกฤษตอนช่วงแบบม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 อะไรแถวๆนั้นน่ะ ผมจะบังคับตัวเองไม่ให้ซื้อ Talking Dict นะครับให้ใช้ดิกกระดาษ แล้วก็ จะไม่เปิดดิกอังกฤษเป็นไทยไทยเป็นอังกฤษนะครับจะใช้ดิกประเภทอังกฤษเป็นอังกฤษนะครับ แล้วผมก็ไปซื้อดิกกระดาษอีกแบบหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นดิกเทซอรัสนะครับมันเป็นดิกคำเหมือนคำตรงข้าม ด้วยการทรมานตัวเองแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถจำศัพท์ได้มากขึ้นนะครับ โอเคอันนี้เป็นเรื่องจริงนะนี่ก็เขียนมาให้อ่านดูนะครับ ส่วนตอนนี้เหรอตอนนี้ผมก็ขี้เกียจเปิดดิกกระดาษแล้วเพราะว่าคลังคำศัพท์ในหัวผม มันเยอะมากพอแล้วคุณก็จะเห็นผมแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเปิด Google เอาอะไรเงี้ย เพราะว่าฐานในหัวผมมันเยอะละแต่ว่าสำหรับคุณที่เพิ่งจะสมมุติอยากจะหัดภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะ อย่าเพิ่ง Google เลยนะครับดิกกระดาษ ชัวร์สุดนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจ ว่า ทุกอย่างไม่มีทางลัดครับ ทำบ่อยๆเท่านั้นครับมันถึงจะเก่งครับ แล้วก็ปิดท้ายว่า ต้องท่องศัพท์ไหมต้องครับไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ อย่างอื่นก็อันนี้ก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาบอกนะครับว่าผมเนี่ยผมตะบี้ตะบันฝึกภาษาอังกฤษจากหนังสือพิมพ์นี่แหละ แล้วพอหนังสือพิมพ์รู้เรื่องแล้วก็จะเริ่มไปอ่านในพวกเล่มยาวๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็วัดตัวเองด้วยการอ่านโจ๊กฝรั่งถ้าอ่านรู้เรื่องก็แปลว่าเราเก็ตละนะครับ โอเคแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าผมมีแบบ pen pal pen friend อะไรแบบตอนเด็กๆก็หัดเขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษส่งไปเพื่อนต่างประเทศอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทำอยู่นะครับ เขียนบันทึกเนี่ยผมไม่ได้ทำแต่ว่าอันนี้เป็นคำแนะนำที่แนะนำให้นักเรียนหัด นะครับว่าถ้าจะเริ่มหัดเขียนภาษาอังกฤษให้เก่งๆไม่ต้องไปหัดอะไรซับซ้อนมากนักหรอกลองบังคับตัวเองว่าเขียนวันละ5ประโยควันละ5บรรทัดอะไรก็ได้นะครับ เขียนแบบ simple simple ไปก่อนเลย present simple tense ธรรมดาอะไรเงี้ยเขียนให้มันได้ทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเก่งขึ้นเองนะครับ เนาะของผมไปมากกว่านี้ผมใช้วิธี พูดกับตัวเองนะงูกูหาเพื่อนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้กูก็คุยกับตัวเองก็ได้วะนะครับ แล้วก็บางทีก็ใช้ดูหนังแล้วก็ พูดบทสนทนาซ้อนกับหนังไปเลยอะไรเงี้ยแล้วหนังเรื่องที่เราชอบดูบ่อยๆเงี้ยเราก็จะจำบทสนทนาได้แล้วก็ตามมันนั่นแหละนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นรวมๆนะครับของคราวที่แล้ว